ชิงช้าสวรรค์นะคะกับช่วงนี้ค่ะโอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
วันนี้นะคะเราอยู่ในบรรยากาศการแข่งขันปีที่ห้าชิงแชมป์ฤดูร้อนกันแล้วนะคะ
โอ้โห
โอ้ยพี่โน้ต
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เพราะน้องๆทั้งสองโรงเรียนนี่ทั้งเก่งทั้งมีความสามารถแต่เขาไม่แน่จริงเนี่ยเขาไม่ผ่านกันมาถึงรอบชิงไอ้โอ้โหผมจะพูดไงดีฤดูร้อนนี่มันจะร้อนหรือมันจะอบอุ่นยังไงเดี๋ยวต้องพิสูจน์กันละครับ
การแข่งขันนะคะจะมีการแข่งขันบทเพลงถึงสองบทเพลงด้วยกันนะคะมีทั้งเพลงช้าและเพลงเร็วนะคะร้องเพลงช้าจบปุ๊บก็คะแนนเพลงช้าไปสะสมนะคะรวบรวมกับเพลงเร็วนะคะโรงเรียนไหนนะคะมีคะแนนมากที่สุดก็เป็นแชมป์ประจำฤดูร้อนไปเลยค่ะ
โดยเฉพาะโรงเรียนทุ่งสงจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่เขามาครั้งที่สามแล้วแต่ครั้งนี้เขาผ่านทะลุทะลวงมาถึงรอบชิงได้นี่ก็ไม่ธรรมดา
ค่ะ แหมและอุตรดิตถ์แล้วคะพี่โน้ตขามาครั้งแรกแต่ดูสิคะคุณผ่านมาถึงรอบชิงชนะเลิศต้องบอกว่าเป็น
เออ
big surprise เลยทีเดียว
เขาก็ผ่านเข้ามาฝีมือล้วนๆแต่วันนี้โอ้โหบางกอกครับคุณผู้ชมครับเราจะไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เอ้า
ไปที่โรงเรียนทุ่งสงเลยไปดูที่การเรียนการสอนเขาทำอะไรเขาเตรียมตัวกันอย่างไรจะไปเลย
เอ้า โอ้
เดี๋ยวผมไปนครศรีธรรมราชคุณส้มจะไปไหน
อุตรดิตถ์สิคะอุตรดิตถ์สุโขทัยอยู่ใกล้กัน
เอา
และน้องอาร์มเนี่ยเขาจะพาไปเยี่ยมชมตลาดอุตรดิตถ์ค่ะไปดูว่าแม่คงแม่ค้าเขาให้กำลังใจกันยังไงแล้ว
งั้นเราไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ทุ่งสงและไปที่อุตรดิตถ์ด้วยไปดูพร้อมๆกันเลยครับกับโอ้โหบางกอก
ค่ะ โอ้ โหบาง
มากันที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนี่ครับอยู่ที่โรงเรียนทุ่งสงเช่นกันครับ เอ๊ น้องๆกลุ่มนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
อ๋อก็กำลังอ่านหนังสือค่ะ เตรียมสอบวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
แหม่หน้าตาคุ้นๆนี่คือน้องนัทนักร้องนำของทุ่งสงครับผมคงจำกันได้นะครับนี่แหม่ดูครั้งแรกนึกว่าไม่ใช่ซะอีก เอ๊ะนี่อะไรครับ มีลูกผู้ชายด้วยใครกันเอ่ยครับน้อง
อ๋อ นี่นะคะแฟนหนูเองค่ะ เขาชื่อคิมแจจุงนะคะ วงดงบังชินกิ
โอ้โหมีแฟนอยู่ไกลถึงเกาหลีว่าแต่ว่าเขาร้องเพลงอะไรบ้างล่ะครับน้องนัท
ก็จะมีหลายเพลงมากๆเลยนะคะ ก็มีเพลงฮักนะคะ เพลงอัลบั้มชุดตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็เพลงต่อไปอะ Rising Sun ค่ะ แล้วก็เพลงโอจอมันฮับนะคะ แล้วก็เพลงมิโรติกค่ะ แล้วเพลงญี่ปุ่นก็มีเยอะแยะตะแปะมากมายเลยค่ะ
ว่าแต่ว่ามันร้องยังไงครับ
โอเคค่ะ เอาเพลงฮักแล้วกันนะคะ
ดูท่าเธอสิครับ แม่อินมากเลยนะครับนั่น แปลว่าอะไรครับน้องนัท
หนูไม่รู้ค่ะ
อ้าวโถ รู้จักร้องเพลงแต่ไม่รู้คำแปลซะแล้ว มาดูฝั่งดนตรีกันบ้างครับดูครับทำท่าสักขนาดนี้ตกลงเป็นแดนเซอร์หรือดนตรีกันแน่ครับ
คุณนายผ้าแมลงสาบ
นี่ครับบรรดากองเชียร์เพียบครับวันนี้มาให้กำลังใจน้องๆโรงเรียนทุ่งสงกันเต็มที่ครับ
แมลงสาบค่ะคุณนาย โอ้โห
ดูครับโบกไม้โบกมือทักทายกันใหญ่ครับ
โอ้โหคุณนายแมลงสาบตัวใหญ่อยู่ในห้องหนูค่ะ
นี่เรียกว่าเป็นการเปิดการแสดงกลางแจ้งกันเลยนะครับ
ให้หนู ทำยังไงจะปล่อยเอาไว้หรือ
นี่ครับแฟนคลับกลุ่มใหญ่เลยนะครับนั่นอ้าวเรามาถามความรู้สึกเขาดีกว่าครับว่ารู้สึกไงกันบ้างครับ
หนู
ติดตามเชียร์พี่ๆโรงเรียนเราทุกทุกทุกสัปดาห์เลย
น้องจะเป็นกำลังใจให้พี่นัทครับ
ดีใจอะค่ะ ก็เคยลุ้นเคยลุ้นว่าเมื่อไหร่ทุ่งสงจะเข้ารอบอะค่ะ เพราะว่าเคยดูตอนแรกๆค่ะ ทุ่งสงก็ แบบตกรอบแรกตลอดอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปสองปีแรกก็ตกรอบแรกอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออเมื่อไหร่ทุ่งสงหน้าบ้านโรงเรียนบ้านนอกอย่างเราก็ ก็ก็จะผ่านเข้ารอบสักทีก็วันนี้มีชัยแล้วค่ะ เหลืออีกก้าวเดียวค่ะ สู้ๆต่อไปค่ะทุ่งสง
กำลังใจดีขนาดนี้ต้องเชียร์กันหน่อยนะครับสู้ๆครับมาต่อกันที่นี่ครับจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ล่องเรือมาหารัก
เอ๊ะ เสียงใครครับนั่นเราไปตามหาต้นเสียงดีกว่าครับนี่ครับโรงเรียนอุตรดิตถ์
สักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่
คงจำกันได้ครับน้องอามนักร้องนำครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเราดีใจเป็นอย่างมากนะครับที่แฟนๆรายการชิงช้าสวรรค์มาเยี่ยมโรงเรียนของเราครับและวันนี้นะครับเป็นการประชุมผู้ปกครองของโรงเรียนเราครับ
อ้าวไปดูบรรยากาศกันครับโอ้โหวันนี้ผู้ปกครองมากันเยอะมากทีเดียวครับดูครับแม่แต่ละคนตั้งใจนะดูครับ
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวจะขึ้นร้องเพลงเพื่อหางบประมาณในการ ไปแข่งในรอบชิงแชมป์ประจำฤดูร้อนครับ
แม่ถือว่าใช้โอกาสนี้เป็นประโยชน์นะครับน้องอาร์มของเราไปเลยครับสู้ๆครับ ดูครับบรรดาผู้ปกครองปรบมือกันเกลียวกราวครับนี่ครับน้องๆก็ลงไปนะครับแล้วแต่นะครับผู้ปกครองท่านใดก็สนับสนุนครับ มาถึงกลุ่มนี้กันบ้างครับแม่เฮฮากันใหญ่เลยมีกล่องรับบริจาคกันด้วยว่าแต่ว่าเขาจะไปไหนกันครับ อ้าวตามก็ไปกันดีกว่าครับ แม่บรรยากาศสนุกสนานคลึกครื้นทีเดียวครับ นี่ครับมากันที่ตลาดกลางเมืองอุตรดิตถ์ครับ โอ้โหนักดนตรีนักร้องพร้อมครับ แม่มีดูรายการชิงช้าสวรรค์กันด้วยครับวันนั้น บรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็จ้องกันใหญ่เลยครับ นี่ครับแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดที่อุตรดิตถ์ครับ ถือว่าเป็นการเปิดคอนเสิร์ตกลางตลาดอีกครั้งหนึ่งเพื่อหารายได้สนับสนุนการแข่งขันครั้งนี้ครับ มีแดนเซอร์ด้วยครับโอ้โหเต้นกันหน้าแผงเลยนะครับนั่นแม่เห็นถึงความตั้งใจของน้องขนาดนี้แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมช่วยกันด้วยนะครับ นี่ครับแม่ยกของเราก็มาด้วยโอ้โหต้องบอกว่าน่าปลื้มใจแทนน้องๆกลุ่มนี้จริงๆนะครับ นี่ครับไม่เว้นแม้แต่ร้านทองนะครับ คนเฒ่าคนแก่คุณพ่อคุณแม่พี่น้องนะครับ ถือว่าช่วยเหลือกันเต็มที่ครับ ต้องบอกว่าได้รับแรงใจแรงเชียร์สักขนาดนี้ยังไงก็อย่าลืมเชียร์น้องๆทั้งสองโรงเรียนด้วยนะครับ